โอเคครับ เรามาดูวิธีการสมัครอีเมลนะครับของ จีเมล อ่าเริ่มไปที่ Internet Explorer คลิกซ้ายเมาส์นะครับ นะครับ เครื่องจะเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของสนุก ดอท คอม แต่เราจะเข้าไปที่ กูเกิล ดอท คอม นะครับ พิมพ์คำว่า กูเกิล ดอท คอม นะครับ มันมีมันมีขึ้นมาโชว์แล้วก็เราก็เมาส์ไปคลิกได้เลยครับ
เยอะค่ะ
โอเค เป็น กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นไปที่เลื่อนไปที่บาร์ด้านบน Gmail นะครับ เพื่อทำการสมัคร Gmail หรือใช้อีเมลนะครับ โอเค คลิกหนึ่งครั้งครับที่ Gmail
โอ้ยลูกปืน
โอเคโอเค สบายใจเฉยนี่
โอเคนะครับ แล้วเลื่อนลงมาใครยังไม่มีอีเมลนะครับให้เลื่อนมาที่สร้างบัญชีนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง จะมีแบบฟอร์มให้กรอกข้อมูลครับ พิมพ์ชื่อลงไปภาษาไทย
เอาล่ะจอห์นสัน เอ็ม
วันนี้ใช้เขียนย่ำไป
ฮาร์ล
สั่งเบอร์
นะครับ ชื่อถาปนา นามสกุล กมลเนตร นะครับ ใส่ชื่อ user Gmail เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษ ใส่ชื่อ ภาษาอังกฤษเข้าไปครับ อลองเช็คดูว่าว่างหรือไม่ ไม่ว่างนะครับ พิมพ์ตัวเลขหรืออะไรใส่เข้าไปข้างบน
ห้าสองสอง
นะครับถาปนาแปดแปดแปด ตรวจสอบดู ว่างนะครับ มีไว้ให้เลือก โอเค พิมพ์รหัสผ่านครับ
กูยังบอกอยู่เรื่องเฮ็ด เฮ็ดว่าเป็นมือก่อน
โอ้ยตอนนี้
โอเค พิมพ์รหัสยืนยันอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่าง เลือกคำถามหนึ่งครั้งหนึ่งตัว ชื่อเพื่อนสนิทตอบคำตอบคือ
ขนาดที่ เปลี่ยนภาษาเนี่ย
เปลี่ยนภาษาก่อนครับ เป็นภาษาไทย เจอไหมวัชรพงษ์เหรอเนี่ยหานอากาศ วสันต์เหรอ ต่อต่อเต่าป่ะ มีต่อเต่าไหม เออวสันต์โอเคโอเค อีเมล มีไหมอีเมลตัวอื่น ไม่มีเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ประเทศไทยใส่รหัสอักขระลงไป ลองอ่านดู
I
ตัวเล็กพิมพ์ตัวเล็กนะ
Q
อะไรอ่านว่าอะไร
G R A
G R A N
Q U
U
U A
เพื่อตัว G อะไร R A
N
N
Q
Q U A L
L L
Q U A L
A
A L
เกี่ยวยังได้มันก็คุ้มอยู่เลย
โอเคเลื่อนลงมาด้านล่างครับ คลิกตรงปุ่มฉันยอมรับ อ่าเลือกตัวใดตัวหนึ่งโอเค
ไม่งั้น
yes
ยังเจ็บแค่
ทีนี้ก็รอสักครู่ที่ทักบาร์ด้านล่างนะครับถ้าเกิด มีสัญลักษณ์แถบสีน้ำเงินไหลๆอยู่เนี่ยคือให้รอเครื่องกำลังโหลดอยู่นะครับหรือมุมดูที่มุมบนด้านขวาตัวนี้
บอกเลยจ้า
นะ โอเค คลิกที่ปุ่มแสดงบัญชีของฉันครับ
เลย
โอเคครับ
มึงหูจักยังหาลำตัว
นะครับ ที่เห็นมุมด้าน ด้านซ้ายตะกี้กันเนี่ยด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็นอีเมลของเรานะครับให้จดไว้นะถาปนาแปดแปดแปด แอท จีเมล ดอท คอม นะจำได้ไหม โอเค ของเธอ วิธีการสมัครอีเมลก็ไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ